ครับ สวัสดีครับ ชื่อพุทธิพงษ์อรุณเพ็งครับ เป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง Morrison ครับ
คุณคนสวยครับ
ภาพยนตร์เรื่อง Morrison มันเป็นหนังเกี่ยวกับแสงสี แล้วก็เสียง noise ที่มันยังคงดังอยู่ตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนาม และทุกวันนี้ไอ้แสงแล้วก็เสียง noise นั้นมันก็ยังสั่นสะเทือนอยู่ที่ปัจจุบัน เราขอย้อนไปสัก สี่ห้า ปีที่แล้ว ในช่วงเวลาที่ทำโพสต์หนังเรื่องแรกของเราเรื่องกระเบนลาหู มีโอกาสพาลูกสาวเดินทางไปที่ปารีสเป็นครั้งแรกของเขา แล้วก็ไปอยู่ที่นั่นประมาณเดือนหนึ่งฮะเพื่อไปทำงานที่ไปทำงาน มันอยู่ใกล้กับสุสานหนึ่งชื่อว่าแปลาเชสโปรดิวเซอร์ฝรั่งเศสเขาบอกว่าถ้าเกิดว่างก็พาลูกไปเล่นก็ได้มันมันเหมือนสวนสาธารณะอะไรครับปรากฏว่าเราก็เลยอยากรู้ว่ามีใครอยู่ในสุสานนั้นบ้างที่ปารีสก็เลยลองไปหาอ่านนะก็มีคนมีชื่อเสียงเยอะแยะเลย แต่คนหนึ่งที่เราสะดุดมากคือคุณจิม Morrison เป็นนักร้องนำของวง The Doors ตื่นเต้นมากที่เราเฮ้ยมีหลุมศพของคุณจิม Morrison อยู่ตรงนั้นก็เลยจูงลูกกับภรรยาไป แต่มันมีแวบหนึ่งของเราเราคิดว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมาเนี่ยจิม Morrison ตายก่อนที่เราจะเกิด ห้า ปี แต่ไม่ไม่รู้เราอยู่ตรงนั้น ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเหมือนเรามีบางอย่างกับคุณจิม Morrison มากๆก็เก็บความรู้สึกนั้นกลับมา ก่อนหน้านั้นอีกสักเดาว่าน่าจะเป็นประมาณปี สองพันสิบห้า เคยมีโอกาสได้คุยกับคุณแหลม Morrison ครับที่เป็นมือกีตาร์ของเมืองไทยครับเป็น guitar king เมืองไทย และช่วงเวลานั้นก็เคยอยากจะทำภาพยนตร์บางอย่างเกี่ยวกับเขา แต่คิดไม่ออกคิดโปรเจกต์ไม่ออกว่าอยากจะทำอะไร แต่รู้ว่าอยากจะทำอะไรบางอย่างกับคุณแหลม Morrison ชอบตรงที่คนคนหนึ่งมันโดนบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปแล้วเขาก็กลายเป็นตัวตนอีกแบบหนึ่งในในตัวของคุณแหลม Morrison นะฮะในตอนนั้นที่ที่รู้สึกตัวเองสนใจเขา พอหลังสองเหตุการณ์นี้เรามาประมวลกันกลับมาจากเสร็จหนังเรื่องแรกแล้วเราคิดว่าเราอยากจะเริ่มโปรเจกต์หนังที่สองของเราฮะเราก็เลยกลับมาคิดคำว่า Morrison ก่อนว่ามันน่ามีอะไรที่น่าสนใจ เราก็เลยย้อนกลับไปถามตัวเองว่าไอ้คำว่า Morrison มันมีความสัมพันธ์อะไรกับเราบ้าง เรา ชอบฟังดนตรีร็อก เรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตกลางคืนที่กรุงเทพในบางย่านแล้วเรารู้สึกว่าตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไป แต่เราจะจะรู้สึกถึงบางอย่างว่ามันเคยมีชีวิตกลางคืนบางอย่างอยู่ตรงนั้น เราก็เลยเริ่มง่ายๆด้วยการเอ้ทำไมเราถึงชอบฟังดนตรีร็อก เรารู้สึกว่าร็อกมาจากที่ไหนจากเมืองไทยใช่ไหมมาจากสมัยสงครามเวียดนาม ดนตรีร็อกขึ้นมามีแคมป์คนงานได้เป็นลิงก์กับพี่แหลม Morrison นี่เพราะพี่แหลม Morrison เคยไปเล่นในแคมป์ จี ไอ ใช่ไหมฮะแหลม Morrison เคยไปเล่นที่นั่น แล้วเราก็ทำไมก็ไม่รู้ไม่เคยอ่านหนังสือด้วยซ้ำเกี่ยวกับนี้แต่เรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างด้วยการบอกต่อจากเพื่อนจากสื่อบางสื่อในสมัยที่เรายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะฮะทำให้เรารู้สึกเหมือนรู้จักเหตุการณ์นั้นเหลือเกินทางทางที่ไม่เคยไปไม่เคยเห็นภาพด้วยตอนที่สำรวจไปเรื่อยๆเราก็เลยเริ่มจินตนาการว่าในยุคนั้นมันน่าจะเป็นแบบนี้ น่าจะเป็นเหมือนในหนัง Morrison ของเรา เพราะฉะนั้น Morrison มันอาจจะเป็นการทบทวนความทรงจำของผมฮะเกี่ยวกับความชอบส่วนตัวบางอย่าง
คุณชื่อจิมมี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมนึกว่าเป็นฝรั่งเสียอีก
Nice to meet you, man.
คือตอนนั้นคิดเล่นๆว่าอยากได้ฮิวโก้ตั้งแต่ตอนเขียนบทเลยฮะ คือภาพของของเล็กฮิวโก้คิดมาตั้งแต่ต้นตอนเขียนบทก็นึกถึงเขา มีคนบอกว่าคุณฮิวโก้เขาไม่น่าจะเล่นหนังแล้วเพราะเขาโฟกัสทางดนตรีมากกว่าเหมือนเขาเคยไปสัมภาษณ์ว่าเขาคงไม่ถนัดเล่นภาพยนตร์อะไรเงี้ยก็เลยลองแบบเอาวะลองลองเสี่ยงดูครั้งแรกเขาปฏิเสธนะฮะเขาปฏิเสธโดยไม่ได้อ่านบทเลยอะทางโปรดิวเซอร์ผมก็ลอง push ไปอีกรอบหนึ่งอ่านบทก่อนพอฮิวโก้อ่านบทมาเขาก็เลยติดต่อกลับมาว่าเขาเล่น สิ่งหนึ่งที่ฮิวโก้เขาเขาเล่นอันนี้เป็นเหตุผลที่ผมคิดเองนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเขามาก เขาชอบดนตรี ถึงแม้ในในเขารับบทเป็นวิศวกรในเรื่องเลยฮะแต่ในตัวตนของเขามันไม่ได้เปลี่ยนเขาไม่เคยโดนบิดออกไปเลยฮะผมว่าเขาเขาเลยสนใจอันนี้ ฝากภาพยนตร์เรื่อง Morrison นะครับที่กำลังจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
I've been waiting for you here a long, long time. Three, two, one.